อ้าว
โอ้ย
เราเราไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ไม่นะ
แข็ง มาไอ้บอส
โอ้เพื่อนๆเกมนี้มีโหมด Minigames ด้วย
อ๋อ
อ้า
โยนโยนโยน
โอ้ ฉันโดนดัน
ขโมยปืน อ๋อ
เอาก้อนหิน <laughs> เราได้ที่หนึ่งเราได้มงกุฎ <laughs> อ๋อจิมมี่รีบยิงก้อนก้อนที่มงกุฎ
อ๋อ
อ๋อ ไม่
มาเลย
ไม่จิมมี่นะ ยืนจิตเหมือนลูกตา โยนศัตรูใส่น้ำ
แล้วมันจะไอ้นี่พื้นมันจะจม
เออโยนศัตรูโยนศัตรู เขาทำอย่างนั้นแล้วมันจะไม่ทุบ
เนี่ยมันไม่เป็นไรเลย อ๋อ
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 ชนะเฉยเลย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร
อันนี้คืออะไร
แปลงร่าง อ๋ออันนี้มันจะมีเหมือนไอที่ออฟแปลงร่างโผล่มาเยอะๆอันนี้สู้ปกติแต่แปลงร่างเร็วขึ้นเนี่ยนี่
อ๋อ
อืม
อ๋อโอ้จะตายเลยโอ้ตายเลย
ทำไมมันตายง่ายจัง อ๋อนี่ไงนี่ อ๋อ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย อ้าวก็ชกเราออกได้ด้วย อ๋อ
ยิงอีกนะ
พวกเราไม่ได้พินพี่น้องกันแล้วเหรอ อ๋อเราโดนกิน
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
อย่าลืมนะก่อนเราดุได้
เฮ้ยมันมันมันเตะไปโดน
โอ้ยิงโดน
เออ เควียงตึกอะ
โอ้ ย หรือว่าใครแปลงร่างได้ก่อนชนะโอ้ยไอ้ที่เราเก็บสะสมไว้จะตายจะเล่นเลย อ่ำ
เอาเอาเก็บมาให้ด้วย หลบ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 เฮ้ยเดี๋ยวดูสองที่เลย เฮ้ย
อ้อ อ่าจิมมี่แปลงร่างได้แย่แล้วก่อน ถ้าจิมมี่ถ้าจิมมี่ฆ่าเราตอนแปลงร่างน่าจะตายสองอ๋อนี่ไง
นี่ไง อะไรไม่รู้
<laughs> เราเป็นลูกกลมๆเกิด อันนี้โยนโยนใส่หลุมก็พวกเราต้องลุมจิมมี่แล้วจิมมี่ชนะสามครั้ง
จิมมี่ชนะบ้านเกินไปแล้ว
เกมเฮียวะเนี่ย
<laughs>
กูอยู่ไหนเนี่ย
จิมมี่อยู่ไหนโอ้ไป
เฮ้ย
ได้จิมมี่
ยิงมัน
ไม่โอ้เกือบไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โดนแข่ง
อ้าว พูดเลย
อ้า
โอ้ <laughs> ก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้ชนะ
อะไรวะ
จิมมี่
โอ้โดนแข่งเนี่ย
<laughs> โอ้ จับทุบเลยเหรอ อ้าว
โอ้ย
เราเราไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ไม่เหรอ
แข็ง มาไอ้บอส เออ บอสแชร์เรา
จิมมี่ชนะสี่ครั้งแล้ว
บอสบอสแชร์เรา
ขอโทษ อะไรอ่ะ
โอ้คิดถูกที่กูเลือกตัวนี้มา
เก็บเก็บดาว คนที่มีดาวเยอะที่สุดชนะ ผมจิมมี่ อ๋อเราลูกไม่ใช่เรา
ไม่รู้ เออ โอ้ย
ก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้ก๊อตชนะแล้วไม่ใช่จิมมี่แล้วลูก
แย่ว่ะโอ้หล่นหมดเลย
โอ้ย อ๋อ อ้าวจิมมี่ดูดเราแต่ถ้าเราเป็นลูกบอลเราเราดูดจิมมี่กลับอ่ะ เราเพิ่งรู้นะเนี่ย
เอ้ย
เราช่วยเราช่วย
โอ้โหไอ้ใครโยนไอ้นี่มาเนี่ย
อ้า
โอ๊ยเอา
เอาดูด
ไม่นะ
อ้า
ไม่นะ
เออย่าลืมเล่นท่า เอาแล้วเรากับจิมมี่อยู่ไหม
<laughs> ทานพุ่งแทง
เอ่อน้ำพุจะให้เอ่อพวกเราแปลงร่างเร็วขึ้นคนที่แปลงร่างก่อนชนะ
โอ้โห
อ่ะ น้ำพุอยู่ไหนเนี่ย
นั่นแหละนะผม
เอ้ยออกไปออกไป ออกไป โอ้แย่แล้ว
เฮ้ยยิงไม่ทัน
อ๋อ เอ้าแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ไง
เออ พายุ เออพายุ
โอ้ยอย่าเตะกูสิ
ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยโดนดูด
อ๋อ เอาก้อนเตะกูทำไม
ติ่งแล้ว ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ย
แปลงร่าง เย
ตั้งใจแค่ครึ่งหลอดเอง
้
กูแม่งจะ
อ้าว ทำลายตึกให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
ไม่คือ เกมส้นตีนเลยวะเนี่ย
อันนี้ทำลายตึก เกมนี้จะทำให้หัวใจเราไหว อ้า ไม่ได้ให้สู้กัน อะไรไอ้ม่วงๆมันน่าจะได้เพิ่มมั้งทำไรตรงม่วงๆโหนั่นไงได้ โอ้โห โดนหอคอยถล่มใส่ ไม่ไม่ท่านั้นทำลายตึกไม่ได้ที
เฮ้ยไม่ได้มาตีด้วยกัน
ขอโทษเรามาแย่ง อะไรอ่ะ อ๋อแปลงร่าง
ออกไปแล้วมันพังง่ายนี่หว่า
ได้ อ๋อจิมมี่แกล้งเราอ่ะ
ฮะ
จิมมี่ตีเราไม่เราตีตึก อ่า
อ่า
ทำไมหน้าเราเศร้าจัง ใช้ ยู เอฟ โอ เพื่อฆ่าศัตรู
เอาเครื่องยูโอใส่อ่ะ
ใช่เครื่อง ยู เอฟ โอ
<laughs> เขาไม่รู้แมลงเอาไป
โอ้ย
อ๋อมันมีตัวหนึ่งชีวิตเลยนี่หว่า
เอาเฮ้ยเมื่อกี้ เอามันหยิบได้ระหว่างโดนโยนมันหยิบได้
อ๋อ
มันสามารถหยิบได้อ้าวโดนตัวเองเถอะ
โอ้ยหยิบไม่ทัน
อ๋อโดนตัวเองอีกแล้ว วิ่งมีโล่
มัน แมปกัปตันอเมริกาโอ้ย
โอ้
อ๋อ
โอ้
โอ้
อ๋อ แล้วใครที่หนึ่งใครที่สองเนี่ย
โอ้
โอ้โอ้
อ๋อจิมมี่ที่หนึ่งจิมมี่ที่หนึ่ง ไม่นะจิมมี่ชนะอีกรอบจบแล้ว อ่า
โอ้
เอา ยังใส่กันเอง
โอ้
อ่า
โอ้
โอ้ยโดนก๊อตได้ยังไงอ้าวโดนตัวเอง ไปเวลาชนะเฉยเลย
อะไรวะ
ใช้ต้นไม้
อะไรวะเนี่ยแต่ละแบบ
แต่ละแต่ละอย่าง อันนี้ต้องใช้ต้นไม้
แล้วมัน อะไรวะ
ใช้ต้นไม้
โอ้ย ทำไมเราหาย
เอา
อ๋อ
เออ
ต้นไม้อยู่ไหน
เออเออ เออ
เอออะไรไปตีกันเองก่อน
เออ
หาต้นไม้ก่อน
อ่ะแย่แล้วเราโยนต้นไม้ทิ้งทำไมเนี่ย นี่ไม่ใช่ต้นไม้ นี่ก็ไม่ใช่ต้นไม้
ไม่เราตีไม่ได้
ต้องใช้ต้นไม้ตีอย่างเดียว
เราก็ใช้ต้นไม้ตีนั่นแหละ
อ๋อ
คอสแมวตึก
อ๋อโดนลุมเออ
อ๋อ เงี้
<laughs>
เราเรากับจิมมี่ซีซีแล้ว
เกมคู่ควยเลยวะเนี่ย
ให้ให้
รอดจนกว่าจะระเบิดอ่ะ
ไม่ต้องรอดระเบิด รอดระเบิดหมายถึงอะไร
อ๋อ
มันจะระเบิดแล้วเราต้องรอดเหรอ แล้วมันต้องหลบยังไงอ่ะ
รอดยังไง
อ๋อมันระเบิดมันจะเปลี่ยนที่เรื่อยๆ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แปลว่าต้องโยนเพื่อนอ้าวแย่แล้ว อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย
เราสตันเราสตันจิมมี่ไว้แล้ว
เฮ้ยหยิบไม่ได้โอ้
ระเบิดมันไม่เปลี่ยนข้างมั้งเลย
ให้ต่อยมันสิ โอ้
เอาแย่แล้วก็ อ๋อลูกบอลมันสามารถเตะได้นี่ สามารถสามารถเตะระเบิดได้นะ <laughs> จริงจังมากสองคนนี้ โอ้ยแย่แล้วก็ <laughs> อ่า
เออ
จิมมี่ชนะ
ตัวเวนนี่มันจับง่ายจังวะ
อ๋อได้ได้ตัวละครใหม่